ซ้ายอยู่
แบบนี้เหรอครับ
อ่าผมเคย มันอะไรไม่ทำ ช่วงหน้าขาจะตึงกับผมตรงนี้ การที่อยู่ที่อ่ะเหมือนเราวิ่งเหมือนเราวิ่งวิ่งอยู่ที่นะ เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่อยากให้พี่ป้อมแนะนำนักวิ่งนะครับอ่าจะปรับตัวยังไงครับให้เรายังซ้อมกันได้อยู่
ครับผม สำหรับผมก็ตั้งแต่ครั้งแรกอันนี้มาถึงครั้งที่สามมันก็ก็ปรับตัวไปเรื่อยผมก็ก็เหมือนเดิมผมก็วิ่งบางทีถ้าโควิดนี้ก็ส่วนมากผมจะวิ่งอยู่กับบ้านครับผมอยู่
นะครับพี่ทำอะไรในบ้านบ้างครับถ้าอยู่ในช่วงโควิด
ไอ้ซอยดิวขาพี่ดิวขาอยู่ในห้อง ได้มีบ้างครับผม
ถ้าผมจะรบกวนขอไปดูในห้องว่าพี่ทำยังไงนะครับ
อ๋อได้ผมได้ได้ผม
อ่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันครับ
ผมสบายที่เรา
ครับ
ซอยอยู่ที่นี่ผมเอาอย่างนี้
อยู่แบบนี้เหรอครับ
อ่าผมซอยอย่างนี้ มีสักหน่อยก็เยอะไปที่มาก็
กี่ชั่วโมงอ่ะพี่พี่ทำอยู่แบบนี้
ก็สูงสุด เกือบสี่ชั่วโมงพี่สามชั่วโมงกว่าผม
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงวิ่งนี่ วิ่งไปก็วิ่งน้ำจ๊อกกินน้ำไปเรื่อยๆ น้ำ
พี่ทำอยู่แบบนี้สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงบางทีก็เร็วบ้างช้าบ้าง ทีบ้าง บางทีก็ส้นเท้าบ้างพี่อันนี้ส้นเท้า ส้นเท้าฝึกความอดทนแข็งแรงส้น ส้นไปส้นส้นนะส้นมันจะได้นิดนึง ช่วงหน้าขาจะตึงกับผมช่วง ช่วงเราขึ้นเขาอันนี้มันจะได้กำลังดี ได้ บางทีสามสี่ร้อยเก้าหายใจครั้งหนึ่ง
โอ้ สุดยอด
ก็ดึงสูงดึงสั้นไปเรื่อย
อ่าการดิวอยู่กับที่แบบนี้มีอะไรอีกไหมครับที่พี่ป้อมทำอยู่
บางทีก็วิ่งไปผมถ้าได้แล้วถ้าใช่ที่เจ็บเกิน หลังไปทีนี้ก็ได้พี่นี่
วิ่งในบ้านเลย
แล้วทางก็ขึ้นเนี่ยผมจะขึ้นช้า ขึ้นช้า บางทีเท่าไหร่ชอบชอบวิ่งชกมวยอย่างนี้แล้วก็บางทีก็อย่างนี้
อันนี้อันนี้คืออะไรพี่
อ่า เป็นนักมวยมือเร็วๆขาก็เร็วๆฝึกมวยเร็ว
อ๋อ ก็ทำอยู่ตรงนี้นะครับ
อย่างนี้ บนหน้าบนหลัง
อืม ก็ได้กล้ามเนื้อแขนด้วย
อ่าอย่างนี้ครับ อีกครั้งเดี๋ยวแล้วก็ยกไปเรื่อยๆอย่างนี้เรื่อยๆ
อืม
เป็นถูกไหม ไม่ที่ไหน สุดกลางว่ามันตึง
อันนี้หินกิโลอ่ะพี่ขอจับหน่อย
อันนี้ประมาณสองโลได้ไหม
โอ้โห
สองโลได้
โหหนักนะครับ หนักหนัก
ตามข้างศอกข้างทาง
โอ้หนักเลยอ่ะ
อืมทีนี้
อ่าก็ทำอยู่แบบ นี้
up and down up and down อย่างเงี้ยครับ up and down เธอฝึกอย่างเงี้ยฝึกอย่างเงี้ยวิ่ง ช่วงโควิดอย่างเงี้ย เราวิ่งอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย แต่เราต้องฝึกความอดทน
ที่ในในบ้านเราก็สามารถทำได้นะพี่
นี่น่าที่สองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อืม
น้ำท่าอะไรก็เตรียมเรียบร้อยตู้เย็นอะไรนี้ต้องมีไกล อยู่ที่คนเราจะ
จะหาทำไหม
อ่าทำ
<laughs>
แต่ก็น่าเบื่อแต่ต้องอดทนนะผม
ครับ มีอะไรอีกไหมพี่ที่พี่ทำ
ก็มีแค่แค่นี้
ช่วงช่วงโควิด เดี๋ยวนะอันนี้เชือกพี่เหรอ
เที่ยวทำเองครับผม
โอ้โหนี่นะครับ
รุ่นใหม่มาน้องๆก็ให้มาก็มีครับผมแต่
คนประกวด อ๋อรุ่นใหม่ๆก็มีแต่
อันนี้มันมัน มันกระโดดไม่สนุก
ไม่สนุกอันนี้สนุกกว่า
ถูกปะมันเร็วกว่าอันนี้มันช้ามันต้องแบบเล่น
อ่านี่นะครับเดี๋ยวนะเป็นเชือกอะไรพี่
ๆสายไฟผมสายไฟ
สายไฟด้วย
ก็ผูกปมของผมผูกปมไว้มันก็อยู่แล้วเออสายไฟสายเชือกอะไรหนาๆเนี่ยผูก
ผูกปม อ๋อ
เชือกก็เจาะรู
คืออันเนี้ยสนุกกว่า
เออ
สนุกกว่าอันนี้
อืม บางทีก็ไปกระโดดที่สนามกีฬาอย่างเงี้ย
พี่เดี๋ยว
อืมก็กระโดดอย่างนี้เสียง เสียงดังหน่อยข้างบ้านบางทีก็กระโดดน้ำไม่ได้ก็วันละห้าร้อยวันละพัน
วันละห้าร้อยครั้งพันครั้ง
แต่นักวิ่งเราต้องโดดอย่างนี้นักวิ่งเราไม่โดดอย่างนี้อันนี้นักมวย นักมวยต้องโดดอย่างนี้ นักวิ่งเราต้องโดดอย่างนี้ เชิดหน้านิดนึงขอตรงๆไงอ่ะ อย่างเงี้ย มันโดดได้หลายท่าเราก็เลือกเอาพี่ เหมือนเหมือนก็เหมือนเราวิ่งอยู่พี่เชือกวิ่งอยู่ ก็ครับ ซ้อมในบ้านมันก็มี